พอเป็นแม่ศรีเรือนได้บ่ ว่าจะสิเฮ็ดวิธีใด คือบ่ให้กล้องมัน อันนี้เนาะ เราก็ย้านกล้องมันล้มอะ คือมันพร้อมที่จะแบบ เหี่ยล่ะแหม น่ะเห็นบ่ แฮ่งตำแฮ่งแบบนี่ เราก็ต้องถือกล้องไว้จั่งซี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมเราเหลือบ่
ไม่เอาถิ่มแล้วหมดเอง
ฟ้าร้อง ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้